แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดของภูมิภาคอาเซียน ไหลผ่านเมียนมา สปป.ลาว ไทย กัมพูชา และเวียดนาม มีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของชาวบ้านริมฝั่ง แต่แม่น้ำซึ่งเชื่อมสายใยแห่งชีวิตสายนี้ต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทำให้ทุกฝ่ายต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อเร่งหาทางแก้ไข
ปัญหาลุ่มน้ำโขงนับว่าเป็นปัญหาระดับภูมิภาคนะคะที่ชาติอาเซียนต้องร่วมมือกัน โดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะที่ลุ่มน้ำโขงเผชิญปัญหาน้ำล้นตลิ่งค่ะทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย ในวันนี้นะคะดิฉันอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวค่ะทาง MRC หรือว่าคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงได้จัดการประชุมเพื่อที่จะหาทางออกจากปัญหาต่างๆค่ะ
ด้านนายเฉลิมชัย โกมสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสปป.ลาว กล่าวในที่ประชุมอาเซียน MRC ว่าด้วยความมั่นคงทางน้ำครั้งที่ 2 ว่า แม่น้ำโขงนั้นเชื่อมโยงแต่ละประเทศเอาไว้ด้วยกัน ทั้งในแง่ของวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตริมฝั่งน้ำ แต่แม่น้ำซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของอาเซียน ต้องเผชิญกับความท้าทายหลากหลายรูปแบบ ทั้งปัญหาน้ำล้นตลิ่ง และฝนที่ไม่ตกตามฤดูกาล การที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นจากไต้ฝุ่นยางิ ส่งผลกระทบต่อชุมชนริมชายฝั่ง ทั้งไทย เวียดนาม และลาว สะท้อนให้เห็นความเร่งด่วนที่ประชาคมอาเซียนต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องชุมชน ภาพมุมสูงจากการบินโดรนของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงเหนือลุ่มน้ำในวันที่น้ำเอ่อล้นชุมชน ช่วงวันที่ 13 ถึง 16 กันยายน แสดงให้เห็นระดับน้ำท่วม ซึ่งมิดหลังคาบ้านของชาวบ้าน สะท้อนวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้น มวลน้ำที่ไหลบ่าลงมาจากตอนเหนือสู่ลุ่มน้ำโขงตอนล่าง สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนของประชาชน รวมถึงพื้นที่การเกษตร สถานการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำโขง รวมถึงการปล่อยน้ำจากเขื่อนว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดน้ำท่วมหรือไม่
We are also communicating with the various reservoirs in Laos and in China to make sure that they can help rather than add problems. So we have done that, but the massive amount of rain and the aftermath was too heavy. So it flooded some parts of the mainstream, like Chiang Khan, Vientiane, Nong Khai, some low-lying areas of Nakhon Phanom. Yeah.
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นสร้างความสูญเสียให้แก่ชุมชนริมฝั่งน้ำ ด้าน MRC ระบุว่าแนวทางการแก้ปัญหาคือการอาศัยการร่วมมือกันของชาติอาเซียน รวมถึงการแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกเพื่อวางแผน นอกจากนี้ยังต้องประสานงานกับประเทศต้นน้ำและปลายน้ำเพื่อให้การคาดการณ์สถานการณ์น้ำแม่นยำที่สุด เพื่อรับมือกับปริมาณน้ำฝนในแต่ละปี
The Mekong countries, we cannot work alone. And we cannot work in antagonistic to our neighbors, either upstream or downstream, or even further down. Because the Mekong is not just for the Mekong countries, but it's also for the region.
หัวใจในการบรรเทาผลกระทบหลังจากนี้ คือการแจ้งเตือนชุมชนริมฝั่งในแต่ละประเทศให้ทันเวลา ด้านคณะกรรมาธิการลุ่มน้ำโขง เตรียมเปิดให้ใช้งานแอปพลิเคชันวันแม่โขง เพื่อแจ้งเตือนประชาชน ส่วนการแก้ปัญหาในระยะยาว คือการจัดการโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงสร้างแก้มลิงและเพิ่มพื้นที่รับน้ำในอนาคต แม้ว่าจะมีการหารือในระดับภูมิภาคหลายครั้ง แต่ปัญหาน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมจากฝนตกหนัก ยังคงเป็นภัยร้ายที่กระทบชาวบ้านริมฝั่งโขง ที่ทุกวันนี้ยังคงรอคอยให้การแก้ไขปัญหาต่างๆ เข้าถึงชุมชนของพวกเขาได้อย่างแท้จริง ณัฐชากิจโมก ไทย PBS รายงาน